พี่น้อง มา กินแซ่บๆนำกันกับยาย ฝากแหน่เด้อ ช่องยายสมบูรณ์ชวนคุย บ่ต้องเว้าหลาย จวดเลย จวดเลยเนาะ แซ่บแซ่บ หมูยอ ยายเส้นก็กินเส้นคือเก่าหั่นล่ะ เนาะ
นะ โอ้ย รถไถแล้วก็ออกใหม่ครับ รถเกี่ยวก็ออก
ให้ลุง แซ่บๆ มา คุณยาย